กูให้เวลาแค่ สองทุ่มครึ่ง พวกมึงทุกคน ต้องเอาน้ำมาให้กูดูอะไรประมาณนี้เนาะ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมนนนี่มีเรื่องเล่านะครับเจอหน้าเราต้องมีเรื่องนะครับวันนี้ครับมีเรื่องมาเล่าอีกแล้วครับเนื่องจากนะครับผมน้องๆนะครับทักแชทเข้ามาถามผมเลยนะครับว่าพี่ครับอยู่ข้างในเนี่ยตอนเราเป็นทหารใหม่เนี่ยนะครับเราโดนตรวจน้ำบ้างไหมนะครับบางคนอาจจะไม่รู้นะครับว่าตรวจน้ำเนี่ยคืออะไรนะครับก็ขอรับชมนะครับยกนิ้วกลางขึ้นมานิดนึงนะครับเอาไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะถ้าเราพร้อมแล้วเนี่ยเราไปดูกันครับว่าตรวจน้ำเนี่ยคืออะไรและจะโดนแกล้งแบบไหนบ้างนะครับครับเรื่องนี้นะครับก็ต้องย้อนไปตอนผมเป็นทหารใหม่นะครับผมก็ฝึกได้ประมาณสัก3อาทิตย์แล้วนะครับ ช่วงนั้นเนี่ยก็จะเข้าสู่การเยี่ยมญาตินะครับแต่ว่าอาจจะเยี่ยมอาทิตย์ที่4หรือที่5เนี่ยผมเริ่มไม่แน่ใจแล้วเพราะมันก็เริ่มนานมากแล้วนะครับก็ระหว่างนั้นนะครับมันเริ่มที่จะผ่อนคลายบ้างแล้วนะครับบางทีนะครับจ่าเวรสั่งเราไปอาบน้ำเนาะก็ไปอาบเนี่ยอาบตอนทุ่มหนึ่งใช่ไหมเขาก็จะสั่งนะครับบางทีเขาก็สั่งให้เราโพกหัวบ้างนะครับบางทีเขาก็ให้เราหน้าขาวครึ่งนึงบ้างบางทีก็หน้าขาวเต็มบ้างนะครับผมเชื่อว่ารุ่นก่อนๆเนี้ยก็ต้องมีเหมือนกันนะครับพวกหน้าขาวขาวทั้งตัวอะไรประมาณนี้นะครับก็จะมีใช่ไหมแต่ว่ามันไม่สิ้นสุดแค่นั้นนะดินะครับวันนั้นนะครับผมไปเจอแจ็คพอตแจ็คพอตคืออะไรนะครับก็คือ2เด้งนั่นเองนะครับก็คือหน้าขาวครึ่งนึงนะครับแล้วก็ตรวจน้ำนะครับหลายคนคงสงสัยว่าตรวจน้ำเนี่ยคืออะไรนะครับต้องบอกก่อนนะครับการตรวจน้ำก็คือการช่วยตัวเองนั่นแหละครับ ทุกคนฟังไม่ผิดแน่นอนนะครับผมไม่รู้ว่ารุ่นไหนโดนรุ่นไหนไม่โดนนะครับวันนั้นครับเวลาประมาณทุ่มครึ่งนะครับจ่าเวรใหม่นะครับต้องเรียกว่าจ่าเวรใหม่นะครับเพราะว่าเขาเนี่ยเพิ่งเข้ามาประจำการนะครับจ่าเวรใหม่เนี่ยก็เรียกรวมนะครับเวลาปกตินะครับ ก็แน่นอนครับการเรียกรวมนะครับอบรมนะครับนั่งคุยกันปกตินะครับว่าเอ้ยชื่ออะไรบางทีเขาก็อยากรู้ชื่อเราชื่ออะไรบ้างแล้วครูฝึกก็เดินมาแน่นอนครับเวลาที่จ่าเวรอบรมนะครับครูฝึกต้องอยู่ข้างๆนะครับเพื่อเป็นการแบบว่าคอยดูว่าเฮ้ยทหารคนนั้นมึงคุยกันหรือเปล่าเวลาฝึกอะไร เวลาอบรมอะไรประมาณนี้นะครับก็ พอจ่าเวรคุยไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับ 2 ทุ่มแล้วประมาณ2 ทุ่มแล้วมันจะมีนาฬิกาวงใหญ่ๆนะครับก็สามารถดูได้นะคือจ่าเวรครับเขาก็บอกว่าพวกมึงเนี่ยเคยตรวจน้ำกันหรือยังวะอะไรประมาณนี้ครับปล่อยรีดพิษงูหน่อยไหมอะไรแล้วแต่ศัพท์ที่เรียกกันนะครับว่าแต่ละหน่วยเนี่ยอาจจะเรียกไม่เหมือนกันก็ได้นะครับเขาบอกอ้าวงั้นพวกมึงจัดแถวเลยตั้งแถวใหม่เลย จัดแถวใหม่จัดแถวนะครับก็จัดแถวกันนะครับกูให้เวลาแค่ 2 ทุ่มครึ่ง พวกมึงทุกคน ต้องเอาน้ำมาให้กูดูอะไรประมาณนี้เนาะเขาก็แบบจริงจังอ่ะแต่พวกเราก็แบบว่าทำละขำกันนะคือด้วยความที่มันอายนะครับก็ไปก่อนเลย1 หมวด 1นะครับเขาก็จะให้ถุงเรามาแล้วครับให้เราใส่หมวกด้วยนะครับก็ไปเลยครับสาวกันเลยนะครับ <laughs> ก็ให้เวลามึงเนี่ย5 นาทีไปทั้งหมู่เนี่ยครับก็เพื่อนผมก็วิ่งไปเข้าห้องน้ำครับบางคนนะครับก็ฉลาดนะครับก็ไม่ทำนะครับอาจจะใส่น้ำลายอะไรไปนะครับเขาไม่รู้หรอกนะครับ ก็กลับมานะครับก็เอามาให้ตรวจตรวจตรวจเฮ้ยคือตรวจจริงเย้เก้พอมาถึงหมู่ผมนะครับผมเนี่ยต้องไปทำบ้างแล้วนะครับผมก็วิ่งเข้าห้องน้ำไปนะครับ อุ้ย เพื่อนๆคงจะรู้จักไอ้ศักดิ์ดีใช่ไหมครับแม่งสายนี้อยู่แล้วแม่งก็สโตกเลยไอ้ศักดิ์นี่คือสโตกเก่งมากนะครับมันก็สโตกสโตกปุ๊บปุ๊บปุ๊บจนเสร็จนะครับส่วนผมอะเหรอโอ้ยผมไม่ทำหรอกครับผมก็ใช้น้ำลายนะครับน้ำลายบางคนน่ะทุกคนคือขอแบ่งเลยนะเว้ยขอแบ่งน้ำอ่ะเพื่อที่แบบจะไม่โดนนะครับพอจ่าเวรดูนะครับเขาก็ขำนะครับผมไม่รู้หรอกครับว่าเขาเนี่ยทำเพื่ออะไรนะครับแต่ สิ่งที่ได้กลับมานะครับคือ ไอ้ศักดิ์เนี่ยแม่งสบายสุดนะครับว่าโอ้ กูตัวลอยเลยขาลอยเลยว่ะอะไรประมาณนี้นะครับผมก็แบบ กูก็ลอยเหมือนกันอะไรประมาณนี้แต่จริงๆเนี่ยเราใช้แค่น้ำลายนะครับก็เป็นอีกเหลี่ยมหนึ่งก็ว่าได้นะครับสำหรับคนที่จะโดนตรวจน้ำแต่ว่าเราใช้น้ำลายก็ได้นะครับเราไม่ต้องจำเป็นที่จะแบบว่า ต้องทำอย่างนั้นก็ได้นะครับบางคนเนี่ยอาจจะชอบบางคนอาจไม่ชอบก็เอาสูตรผมไม่ทำก็ได้นะครับก็เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับในการเอาตัวรอดนะก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมนะยกนิ้วกลางขึ้นมานะครับเอาไปกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับเนี่ยแหละครับคือการตรวจน้ำนะครับผม ก็ทุกคนคงหายสงสัยกันแล้วเนาะว่า ตรวจน้ำคืออะไรนะครับ ก็คือการช่วยตัวเองแล้วก็เอาน้ำให้เขาดูนั่นแหละครับก็ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมเลยนะครับยกนิ้วกลางขึ้นมานะเอาไว้กดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปหน้าเราจะมาทำคลิปอะไรกันดีอะทุกคนสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับอยากให้ผมทำอะไรเนี่ยคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ก็ช่วงนี้นะครับอาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปแล้วนะครับ ช่วงนี้เราก็ต้อง save ตัวเองแล้วทุกคนเราจะมาทำแบบ ติดต่อกันไม่ได้นะครับ ก็พยายามที่จะหาข้อมูลมาให้น้องๆผลัด2อยู่นะครับก็คลิปหน้านะครับจะเป็นคลิปอะไรผมฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบายนะครับ